สวัสดีค่ะ วันนี้ ttb ยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ลูกค้าติดต่อเรื่องอะไรคะ อ่าวันนี้ลูกค้าสนใจเป็นตัวสินเชื่อรถยนต์นะคะ ซี วาย บี ก่อนอื่นอ่าลูกค้าขอบัตรประชาชนค่ะ เจ้าหน้าที่ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ เจ้าหน้าที่ชื่อเฌอญ์พิชช์ญา สุระรินทร์นะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมธุรกิจสาขาที่นี่นะคะ มีใบอนุญาตสองใบเนาะ ถ้าเป็นใบอนุญาตนายหน้าประกันวินาศภัยจะเลขที่ หกหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สามสามเก้าห้าแปด ค่ะ ถ้าเป็นใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตจะเลขที่ หกสามศูนย์สามศูนย์ศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหก ค่ะ ก่อนที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์โดยใช้ตัว Product Catalog นะคะ เจ้าหน้าที่ขออนุญาตแจ้งสิทธิ์สี่สิทธิ์ให้ลูกค้าทราบเนาะ สิทธิ์ที่หนึ่ง สิทธิ์ที่ลูกค้าจะได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องครบถ้วนนะคะ สิทธิ์ที่สอง สิทธิ์ที่จะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินได้อย่างอิสระนะคะ สิทธิ์ที่สาม สิทธิ์ที่จะร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมได้ สิทธิ์ที่สี่ สิทธิ์ที่จะได้รับการพิจารณาค่าชดเชยหากเกิดความเสียหายขึ้นกับตัวคุณลูกค้าเองนะคะ ส่วนในตัวสินเชื่อรถยนต์จะมีประกันความคุ้มครองเกี่ยวกับตัววินาศภัยอยู่ ขอแจ้งสิทธิ์สิบสองข้อคปภ.นะคะ ให้ลูกค้าทราบ ข้อหนึ่ง ผู้ซื้อควรเข้าใจว่าการซื้อประกันชีวิตไม่ใช่การฝากเงินกับทางธนาคาร ข้อสอง ผู้ซื้อควรขอดูใบอนุญาตนายหน้าประกันชีวิตหรือวินาศภัยของพนักงานว่าหมดอายุหรือไม่ ข้อสาม ผู้ซื้อควรเลือกแบบประกันภัยความคุ้มครองให้ตรงกับความต้องการของตัวเอง ข้อสี่ ผู้ซื้อควรวางแผนและประมาณรายรับรายจ่าย ข้อห้า ผู้ซื้อควรเข้าใจถึงความคุ้มครอง ข้อยกเว้นกรมธรรม์นั้นๆ ข้อหก ผู้ซื้อมีสิทธิ์เลือกซื้อประกันด้วยความสมัครใจ ข้อเจ็ด ในกรณีที่ต้องกรอกใบคำขอเอาประกันควรกรอกด้วยตัวเอง ข้อแปด ผู้ซื้อควรสอบถามถึงสิทธิ์ยกเลิกกรมธรรม์ภายใน สิบห้า วันหรือที่เรียกว่าสิทธิ์ฟรีลุก ข้อเก้า ผู้ซื้อควรชำระเบี้ยประกันภัย โดยชำระเป็นชื่อบริษัทของประกันภัยเท่านั้น ข้อสิบ ผู้ซื้อควรสอบถามถึงช่องทางการติดต่อ ช่องทางการร้องเรียน ข้อสิบเอ็ด เมื่อได้รับกรมธรรม์ประกันภัยแล้ว ผู้ซื้อควรตรวจสอบประกันว่าถูกต้องหรือไม่ ข้อสิบสอง ผู้ขายยังคงมีหน้าที่ปฏิบัติตามกฎหมายหรือไม่ ช่องทางการติดต่อนะคะ จะเป็น หนึ่งหนึ่งแปดหก หรือเว็บไซต์ของคปภ.จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท โอ ไอ ซี ดอท อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ ขออนุญาตนำเสนอโดยใช้ Product Catalog ให้กับตัวคุณลูกค้านะคะ ของเราถ้าเป็นสินเชื่อรถแลกเงิน ที ที บี ได้จะมีด้วยกันสองแบบนะคะ จะมี ซี วาย ซี แบบโอนเล่มนะคะ แล้วก็เป็น ซี วาย บี แบบไม่โอนเล่มค่ะ ถ้าเป็นตัว ซี วาย ซี แบบโอนเล่ม จะมีสำหรับลูกค้าใหม่และลูกค้าปัจจุบัน ถ้าลูกค้าใหม่จะเป็นกรณีที่รถปลอดภาระ อ่า รถติดภาระผ่อนตามสัญญาเช่าซื้อกับสถาบันการเงินอื่น หรือติดภาระผ่อนตามสัญญาเช่าซื้อกับสถาบันการเงินอื่น หรือมีหนี้บัตรหรือสินเชื่อส่วนบุคคลให้เราชำระนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าปัจจุบันจะเป็นสินเชื่อรถแลกเงิน ที ที บี แบบ Top Up ก็คือเป็นลูกค้าที่ติดภาระผ่อนตามสัญญาเช่าซื้อที่กับธนาคารทหารไทยธนาชาติอยู่แล้วต้องการวงเงินเพิ่มนะคะ ถ้าแบบโอนเล่มก็คือจะเป็นการตัวต้องโอนเล่มให้กับทางธนาคารก่อนเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบไม่โอนเล่มนะคะ ก็จะมีลูกค้าใหม่ ลูกค้าใหม่หรือลูกค้าปัจจุบันนะคะ ก็จะเป็นสินเชื่อรถแลกเงิน ที ที บี ได้แบบลดต้นลดดอก สินเชื่อรถแลกเงิน ที ที บี ได้แบบลดต้นลดดอก รีไฟแนนซ์จากแบงก์อื่นนะคะ เป็นบัตรกดเงินสดหรือ ที ที บี ได้ Cash Card ถ้าเป็นลูกค้าปัจจุบันจะเป็นสินเชื่อรถแลกเงิน ที ที บี ได้ลดต้นลดดอกแบบ Top Up นะคะ อันนี้ลูกค้าต้องการเป็นแบบไม่โอนเล่มทะเบียน หรือโอนเล่มทะเบียนนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบไม่โอนเล่มทะเบียนนะคะ ถ้าแบบไม่โอนเล่มทะเบียนเนาะ อันนี้ขออนุญาตใช้ตัวเป็นแฟ้มฟ้านะคะ ทางแฟ้มฟ้าด้านนี้จะเป็นตัว sales sheet นะคะ ทางด้านนี้จะเป็นตัว checklist ให้กับลูกค้านะคะ ขออธิบายผลิตภัณฑ์นะคะ เบื้องต้นเนาะ ก่อนอื่นเลยต้องแจ้งลูกค้าก่อนว่ากู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะคะ ข้อมูลสำคัญของผลิตภัณฑ์ตัว fact sheet จะมีชื่อผลิตภัณฑ์ก็คือ สินเชื่อรถแลกเงิน ที ที บี ได้แบบไม่โอนเล่มทะเบียนนะคะ ตัวแบบไม่โอนเล่มทะเบียนนะคะ ผลิตภัณฑ์นี้คือแบบไม่โอนเล่มทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์สินเชื่อเงินกู้จำนำเล่มทะเบียนแบบไม่ต้องโอนเล่มทะเบียน ซึ่งคิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ที่มาพร้อมวงเงินหมุนเวียนพร้อมใช้ โดยจะให้บริการแบ่งออกไปเป็นสินเชื่อรถแลกเงินแบบอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอกสำหรับลูกค้าที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถยนต์ ที่ต้องการเงินสดเพื่อเพิ่มสภาพคล่อง ซึ่งจะใช้คู่มือเล่มทะเบียนรถยนต์เป็นประกันในการขอสินเชื่อ ธนาคารจะส่งมอบคู่มือจดทะเบียนเล่มรถยนต์คืน เมื่อลูกค้าชำระค่างวดสินเชื่อครบตามสัญญา อีกตัวหนึ่งจะเป็นสินเชื่อรถแลกเงินแบบอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอก แต่เป็นในรูปแบบของ รีไฟแนนซ์ สำหรับลูกค้าที่ต้องการ รีไฟแนนซ์ สินเชื่อเช่าซื้อ หรือสินเชื่อที่มีเล่มรถทะเบียนเป็นประกันจากเจ้าหน้าที่อื่น เพื่อมาขอสินเชื่อรถแลกเงิน แบบอัตราลดต้นลดดอกกับธนาคาร โดยธนาคารจะดำเนินการปิดบัญชีสินเชื่อให้กับเจ้าหนี้รายเดิม ให้กับลูกค้า หากมีเงินกู้คงเหลือธนาคารจะโอนเข้าบัญชี ธนาคารของลูกค้า ผลิตภัณฑ์นี้มีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือวงเงินวงเงินกู้ เราจะให้กู้ยืมสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินรถ อัตราดอกเบี้ยต่ำสุดถึงสูงสุดจะอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หลักการผ่อนชำระจะเป็นแบบลดต้นลดดอกนะคะ คิดดอกเบี้ยจากเงินต้นคงเหลือ ชำระค่างวดเท่าๆกันทุกๆเดือน ค่างวดช่วงแรกเมื่อตัดดอกเบี้ยแล้วจะเหลือตัดเงินต้นได้น้อย อัตราดอกเบี้ยปรับกรณีผิดนัดชำระจะคิดอัตราดอกเบี้ยตามปกติบวก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาผ่อนสูงสุดจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ สูตรการคำนวณนะคะ ตัวอย่างการคำนวณ ถ้าเป็นดอกเบี้ยปกติ เราจะเอาเงินต้นคงเหลือนะคะ คูณอัตราดอกเบี้ยตามสัญญา คูณจำนวนวันแล้วหารด้วยจำนวนปี แต่ถ้าเป็นกรณีผิดนัดชำระนะคะ วิธีคิดก็คือเราจะเอาเงินต้นของค่างวดที่คงค้างชำระ คูณกับอัตราดอกเบี้ยนัดชำระ ลบกับอัตราดอกเบี้ยปกติตามสัญญา แล้วก็ควรจำนวนคูณจำนวนวันที่ผิดนัดชำระหารด้วยจำนวนปี ประเภทการผ่อนชำระเราจะผ่อนชำระเท่าๆกันนะคะ ทุกงวดทุกเดือนเนาะ ผลิตภัณฑ์นี้มีค่าธรรมเนียมค่าบริการนะคะ อ้างอิงตามประกาศอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมและการบริการที่ธนาคารเรียกเก็บสำหรับธุรกิจสินเชื่อรถแลกเงินแบบอัตราลดต้นลดดอก ลำดับการตัดชำระหนี้นะคะ ถ้าลูกค้าชำระมาแล้วนะคะ งวดที่หนึ่งจะเริ่มจากตัดค่าธรรมเนียมก่อน แล้วก็จะไปตัดดอกเบี้ย แล้วถึงจะไปตัดเงินต้นนะคะ งวดที่สองก็จะไปตัดค่าธรรมเนียมก่อน แล้วถึงจะไปตัดดอกเบี้ย แล้วก็เงินต้นนะคะ งวดที่สามมันก็จะไปตัดค่าธรรมเนียมก่อน ตัดดอกเบี้ย แล้วถึงไปตัดเงินต้นให้กับลูกค้าผลิตภัณฑ์นี้มีข้อกำหนดนะคะ และอาจจะทำให้ท่านมีภาระหน้าที่อะไรบ้างเนาะ ตัวนี้จะส่งมอบใบคู่มือจดทะเบียนรถยนต์ให้ธนาคารเป็นหลักประกันไว้ และเอกสารการโอนเล่มทะเบียนตามแบบขนส่งและหนังสือมอบอำนาจ เพื่อใช้ในการจดทะเบียนโอนทะเบียนกรรมสิทธิ์รถยนต์ให้กับธนาคาร กรณีที่รถยนต์ที่นำมาเป็นหลักประกันเป็นทรัพย์ที่ใช้ในการประกอบธุรกิจของผู้กู้ตามกฎหมายว่าด้วยหลักประกันทางธุรกิจ ผู้กู้ตกลงให้มีการจดทะเบียนหลักประกันทางธุรกิจ เพื่อเป็นประกันการชำระหนี้ ชำระค่างวดรายเดือนตามกำหนดชำระคืน ซึ่งระบุในหนังสือแจ้งการโอนเงินกู้เข้าบัญชี และดำเนินการจัดส่งเมื่อได้รับการพิจารณาการอนุมัติสินเชื่อแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นหากท่านไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดและภาระหน้าที่นี้ได้นะคะ ธนาคารจะมีการเรียกเก็บดอกเบี้ยผิดนัดชำระ มีการเรียกเก็บเบี้ยปรับ หรือค่าธรรมเนียมใดๆ เพื่อชำระหนี้ล่าช้าอัตราที่ธนาคารกำหนด อ้างอิงตามประกาศอัตราค่าธรรมเนียมนะคะ ในกรณีที่ชำระดอกเบี้ยค้างชำระเพิ่ม จนอาจจะทำให้จำนวนเงินในแต่ละงวดไม่เพียงพอต่อการตัดชำระดอกเบี้ยนะคะ หรือตัดเงินต้น ธนาคารมีสิทธิ์เพิ่มจำนวนเงินนะคะชำระต่อเดือนของลูกค้าได้ ธนาคารมีสิทธิ์ในการติดตามหรือมอบอำนาจให้บุคคลอื่นทวงถามหนี้จากท่านนะคะ ผู้กู้สามารถส่งมอบรถหลักประกันให้แก่ธนาคารเพื่อนำมาขายทอดตลาดตามวิธีที่ธนาคารกำหนดได้ถ้าเกิดว่าลูกค้าชำระเงินกู้ก่อนกำหนด ตัวนี้ธนาคารจะไม่คิดค่าปรับในการปิดบัญชีก่อนกำหนด ท่านต้องการทำประกันวินาศภัยอะไรบ้างนะคะ ที่ภาคบังคับก็จะเป็นประกันภัยของพรบเพื่อคุ้มครองความช่วยเหลือแก่ผู้ขับขี่ ผู้โดยสารเบื้องต้น ถ้าภาคสมัครใจนะคะ ก็จะเป็นความคุ้มครองต่อรับผิดชอบบุคคลภายนอก ผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงที่สำคัญนะคะ ก็คือลดอัตราความเสี่ยงที่จะเกิดการเสียหายต่อทรัพย์สินของท่านได้นะคะ หากท่านมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในการติดต่อกรุณาติดต่อ หนึ่งสี่สองแปด ทันทีเนาะ การแจ้งหนี้หรือค่าธรรมเนียมต่างๆ ธนาคารจะส่งเป็นอีเมลหรือที่อยู่ตามที่ลูกค้าแจ้งนะคะ การแจ้งการได้รับการชำระเงินนะคะ ก็แจ้งผ่านทางสาขา ลูกค้าสามารถได้รับเอกสารใบเสร็จเงินทุกครั้งเวลาชำระผ่านทางสาขา ถ้าชำระผ่านช่องทางอื่นนะคะ ลูกค้าจะได้รับหลักฐานการชำระเงินให้เก็บไว้ทุกครั้งเนาะ หลังจากนั้นธนาคารจะส่งใบเสร็จตัวจริงตามไปนะคะ การแจ้งกรณีมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆ หรือแจ้งเตือนสอบถาม ธนาคารจะส่งเป็นเมลนะคะ หรือข้อความแจ้งเตือนให้ลูกค้าทราบล่วงหน้า ถ้าลูกค้ามีความสงสัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์หรือข้อร้องเรียนนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ที ที บี Contact Center หนึ่งสี่สองแปด เนาะ หรืออ่า ที ที บี ทุกสาขานะคะ โอเค ข้อควรระวังนะคะ เพื่อประโยชน์สูงสุดของท่านโปรดชำระเงินให้ตรงกับวันที่ครบกำหนด กรณีผิดนัดชำระนะคะ ลูกค้าจะต้องชำระดอกเบี้ยผิดนัดชำระด้วยตัวเองนะคะ บวกเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนับตั้งแต่วันที่เริ่มผิดนัดชำระนะคะ อันนี้บริษัทที่รับประกันภัยของเราจะเป็นธนชาตประกันภัยนะคะ อันนี้ลูกค้ามีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ตัวนี้จะเป็น checklist นะคะ ที่จะให้กับทางคุณลูกค้านะคะ คอยตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลครบถ้วนหรือไม่เนาะอ่ะอันแรกเจ้าหน้าที่ได้แนะนำตัวไหมเนาะอันที่สองได้ทำความรู้จักกับลูกค้าไหม อันที่สามเสนอผลิตภัณฑ์ตรงตามความต้องการของลูกค้าโดยการใช้ fact sheet หรือตัวโบรชัวร์ไหมเนาะอ่ะสรุปและส่งเอกสารสำคัญให้กับทางคุณลูกค้าไหมนะคะ ตัวนี้ลูกค้ามีข้อสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่ขออนุญาตขอบคุณที่ใช้บริการ ttb ค่ะ